คนเกิดปีชวดหรือปีหนู พระโหราจารย์เล่าเรียนและจำสืบๆกันมาว่า ชายหรือหญิงใดเกิดปีชวด เป็นธาตุน้ำ ชนสาเป็นเทวดาผู้ชาย มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วย ท่านผู้เกิดปีชวด สิริตกที่หัว พระอาทิตย์เป็นปาก ท่านว่าพูดจาเด็ดขาดอวดโอหัง มักทำอะไรตามใจตัวเองเป็นใหญ่ ไม่สู้ฟังเหตุผลใครๆ แต่ทว่าคำพูดนั้นแม้จะแข็งกระด้าง ก็เป็นที่ถูกอกพึงพอใจของผู้ใหญ่และสมณะชีพราหมณ์ มักก่อศัตรูเพราะคำพูดของผู้น้อย พระอังคารเป็นใจ ท่านว่ามักใจเหลาะแหละไม่แน่นอน มักง่ายชอบเปลี่ยนแปลง หากมีเพื่อนนิสัยชั่ว มักชั่วหรือเป็นอันธพาลไปเลย แต่ถ้าคบบัณฑิตจะก้าวหน้ามีเกียรติในตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างน่าพิศวง สภาวะทางจิตใจ มักมากในกามคุณ หลงมัวเมาในทางเพศตรงข้าม พระพฤหัสเป็นที่นั่ง ท่านว่าเกิดที่นี่มักไปได้ดีมีหลักแหล่งที่อื่น พระจันทร์กับพุธเป็นมือ ท่านว่าไม่ชอบอยู่นิ่งโดยไม่ทำงาน มีความเพียรขยันขันแข็งประจบเอาใจผู้ใหญ่เก่ง หากได้รับการศึกษาดี ย่อมไม่ตกต่ำเพราะเป็นคนมีฝีมือเหนือกว่าใครๆเสมอๆ ท่านผู้เกิดปีชวดนี้ ถ้าเกิดเวลาตกฟาก เวลาเกิดกลางวันจึงจะดี ถ้าเกิดกลางคืนไม่สู้ดีและเป็นชายจะอาภัพ พระศุกร์กับเสาร์เป็นเท้า ท่านว่าชอบเดินทางไกล ท่องเที่ยวอยู่เสมอๆ ด้วยเหตุนี้เกิดที่นี่มักไปตั้งถิ่นฐานมีภูมิลำเนาที่อื่น พึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องไม่ค่อยได้ เป็นหญิงมักจะมากชู้หลายคู่ครอง หรืออาภัพสามี ตัวเองมีใจแข็งปากจัด ได้เมื่อปางพระเตมีใบ้ถูกพระราชบิดาสั่งให้สารถีนำใส่รถไปฝังยังนอกนครหลวง ชนสาเป็นเทวดาผู้ชาย มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วย ท่านผู้เกิดปีชวดที่เมื่อท่านไปอยู่ภูมิลำเนาที่สารทิศใดๆ ให้หาต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยมาปลูกไว้ภายในรั้วบ้าน จะมีสิริมงคลอยู่ร่มเย็นเป็นสุข